สวัสดีครับ เครื่องกรองน้ำเจ๊ตุ่มนะครับ วันนี้เรามีสินค้านะครับ เป็นเครื่องรัดกล่องกึ่งอัตโนมัตินะครับ มานำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับ ใช้งานง่าย อุปกรณ์มีที่ชาร์จให้มีแบตให้นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะปรับ อุณหภูมิได้นะครับ แล้วแต่ว่าสายรัดจะหนาหรือว่าบางนะครับ เราสามารถเลือกได้เองนะครับ วิธีการใช้งานไม่ยากครับ เพียงคุณมีสายรัดนะครับ วิธีการใส่สายรัดก็คือ ครับบีบ ครับใส่เข้าไป ครับ หลังจากนั้นแล้วจะสังเกตได้ว่ามันหลวมเราดึงครับ ดึงให้ตึง ครับ พอดึงได้ตึงตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เครื่องมันจะล็อกเองเรากดครับ เพื่อทำการเชื่อมสาย นะครับ พอมันเชื่อมสายเสร็จปั๊บมันจะดังครับ หลังจากนั้นให้เรากดครับ เพื่อจะเอาสายออก แค่นี้เองครับ ใช้งานง่ายๆครับ ขอบคุณครับ